ก้อย รัชวิน เคลียร์ดราม่าวิ่งการกุศลค่าสมัคร สามพันห้าร้อย เข้ารามา หนึ่งร้อย งานนี้คดีพลิก เป็นสาวที่หลงรักในการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการวิ่ง สำหรับก้อย รัชวิน คงมาลัย ภรรยาสาวสวยของนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลม โดยล่าสุดนี้สาวก้อย เธอได้ผุดโปรเจกต์ชวนผู้หญิงออกมาวิ่ง โดยมีค่าสมัครในครั้งนี้คือ สามพันห้าร้อย บาท และจะแบ่งเงิน หนึ่งร้อย บาท ให้กับมูลนิธิรามาธิบดี ซึ่งในอินสตาแกรมของก้อย ได้โพสต์ข้อมูลลงรายละเอียดว่า ชวนมาวิ่งที่ภูเก็ตจ้า แม่จะกลับมาวิ่งแล้วจ้า กลับมาอีกครั้งกับงานวิ่งของผู้หญิงที่น่ารักที่สุด Esther Bunny Women's Run Presented by ATiRA งานวิ่งของผู้หญิงที่ก้อยและอธิรา ตั้งใจจัดเพื่อทุกคน หลังจากหายไปนานถึง สาม ปี บอกเลยว่าแม่ตื่นเต้นมาก เพราะแม่ก็ไม่ได้วิ่งมาพักหนึ่งเหมือนกัน และครั้งนี้ก้อยไม่ได้มาคนเดียว แต่มากับกระต่าย Easter Bunny น้อง import มาจากเกาหลีเพื่อสาวๆอาทิราโดยเฉพาะ และจะไปวิ่งรับลมทะเลที่ภูเก็ตด้วยกัน ระยะทาง ยี่สิบเอ็ด เค สิบ เค ห้า เค และสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาภูเก็ต ก็มี วี อาร์ สิบ เค ระยะนี้เปิดให้ผู้ชายวิ่งด้วยได้ จุดสตาร์ทที่ลากูน่าจังหวัดภูเก็ต ในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนมากมายเข้ามาคอมเมนต์ว่าค่าวิ่งอะไร สามพันห้าร้อย วิ่งแถวไหน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่วิ่งเราหรือวิ่งตบทรัพย์คะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าชวนสลิ่มไปวิ่ง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านักบุญทุนชาวบ้าน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคานแล่น คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าอยากวิ่งให้ร่างกายแข็งแรงและบริจาคด้วยวิ่งแถวบ้านเอาเงินโอนตรงให้โรงพยาบาลเลยดีกว่าไม่ต้องผ่านคนกลาง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่เอาไปซื้อของเล่นไร้สาระ เงินงบประมาณคงเพียงพอไม่ต้องมาให้คนไทยเจียดเงินบริจาคแล้วอิ่มบุญกันหรอกสาธุกด เก้าเก้าเก้า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเอาเงิน สามพันห้าร้อย ไปสมัครงานวิ่งอื่นสักสองงานไม่เกิน หนึ่งพัน บาทที่เหลือเอาไปบริจาคตรงที่โรงพยาบาลจบกว่าอย่าไปเสียเวลาเวอร์วังอลังการเลยเพอเจอร์ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าวิ่งแล้วจ่ายเงินขอวิ่งเองที่บ้านฟรีได้สุขภาพเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีครับเป็นคนตรงๆวิ่ง สามพันห้าร้อย บริจาค หนึ่งร้อย บาท ซึ่งล่าสุดก้อย รัชวินได้ออกมาชี้แจงในประเด็นที่หลายคนเกิดความเข้าใจผิดโดยระบุว่า มีเพจให้ข้อมูลที่บิดเบือนความจริงเกี่ยวกับการสมัครวิ่งงานและเงินบริจาคของการ และเงินบริจาคของการจัดกิจกรรมนี้ทำให้มีหลายคนเข้าใจผิดก้อยเลยขออนุญาตชี้แจงทางนี้นะคะสำหรับการสมัครวิ่งแบบปกติเรามีแพ็กเกจให้นักวิ่งเลือกระยะทาง ห้า เค สิบ เค และ ยี่สิบเอ็ด เค ราคาแต่ละระยะจะไม่เหมือนกันค่ะดูได้จากรูปที่แนบไปและทุกหนึ่งการสมัครจะบริจาคหนึ่งร้อยบาทให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อสมทบทุนโครงการผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านมและในส่วนของบัตรการกุศลค่าสมัครทั้งหมด สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะมอบให้แก่มูลนิธิรามาธิบดีเต็มจำนวนโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยบัตรการกุศลนี้เราจัดทำขึ้นสำหรับนักวิ่งที่อยากร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดีหนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมาวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ พร้อมกับได้ของที่ระลึกพิเศษในงานนี้ได้แก่ เสื้อวิ่งลาย Easter Bunny กล่องเครื่องสำอาง พร้อมเซ็ตเครื่องสำอาง สร้อยคอแทนเหรียญที่ระลึก และเสื้อ finisher ซึ่งเป็นของที่ระลึกที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะในงานนี้เท่านั้น และนักวิ่งจะได้รับใบเสร็จลดหย่อนเพื่อนำไปหักภาษีหนึ่งเท่าค่ะ ในฐานะผู้สนับสนุนหลักของงานในครั้งนี้ ก้อยไม่สบายใจที่มีการลงข้อมูลบิดเบือนความจริง และเกิดการแชร์ในโซเชียล จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเพจที่เป็นสื่อ เลยอยากขอรบกวนให้ทุกท่าน อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ และขอขอบพระคุณทุกๆคนที่สมัครมาวิ่งด้วยกัน รวมถึงทีมผู้จัดงาน และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ